สวัสดีพี่ๆสมาชิกอินดีมทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเรื่องเพิ่มที่อยู่จัดส่งครับ ตามมาดูกันเลยครับ เริ่มต้นง่ายๆครับ พี่ๆสมาชิกเข้าสู่ระบบของตัวเอง หลังจากนั้นเข้าสู่หน้าของการซื้อสินค้าครับ และเลือกสินค้าที่เราต้องการ เลือกสินค้าใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยนะครับ กดไปเลยครับ หลังจากนั้นให้กดที่รูปตะกร้าด้านบนขวามือ กดคลิกเข้าไปเลย กดเช็คเอาท์ครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าของการจัดส่งแล้ว พี่ๆสมาชิกสามารถเลือกทำรายการได้ 2 แบบครับ แบบแรกคือ เลือกรับสินค้าที่บริษัท และแบบที่ 2 เพิ่มที่อยู่จัดส่ง เพื่อส่งสินค้าไปที่อยู่ตามที่ต้องการครับ เรามาลองแบบแรกกันเลยครับ แบบที่ 1 เลือกที่อยู่การรับสินค้า กดเข้าไปเลยนะครับ มันจะขึ้นที่อยู่ของบริษัทครับ และให้เรากดคลิกเข้าไป หมายความว่าเราจะสามารถไปรับสินค้าได้จากที่บริษัทได้เลย แบบที่ 2 นะครับ ให้เรากดไปที่เพิ่มที่อยู่จัดส่ง จากนั้นให้กดคำว่ากรอกที่อยู่ครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้ ให้เรากรอกที่อยู่ได้ตามต้องการเลย พี่ๆสมาชิกหลายคนถามว่า ถ้าเราไม่อยากกรอกที่อยู่ทุกครั้ง เราสามารถบันทึกที่อยู่ได้ไหม คำตอบคือ ได้ครับ กดไปที่รูปคนด้านบนขวามือครับ หลังจากนั้นให้เลือกคำว่า ที่อยู่จัดส่ง คลิกเข้าไปได้เลย จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่คำว่า add new address ครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นช่องให้เรากรอกที่อยู่ที่เราต้องการบันทึกเอาไว้ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยครับ ให้เรากดคำว่า save ด้านล่างได้เลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ และพี่ๆท่านใดต้องการบันทึกที่อยู่เพิ่ม ให้กดไปที่คำว่า add new address เหมือนเดิมนะครับ สามารถเพิ่มที่อยู่ได้แบบไม่จำกัดเลย เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่อยู่ที่เราเพิ่งทำการบันทึกเอาไว้ จะไปเข้าตรงไหนเข้ายังไง ตามมาดูกันเลยครับ ให้เรากดไปที่หน้ารถเข็นนะครับ เพื่อเราจะเช็คเอาท์เหมือนเดิม เสร็จแล้วพอเข้ามาที่หน้านี้ ให้กดไปที่คำว่าเลือกที่อยู่การรับสินค้าครับ พอกดเข้าไปนะครับ ที่อยู่ที่เราได้ทำการบันทึกเอาไว้ ก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ เราสามารถกดเลือกที่อยู่ได้ตามต้องการเลย หมดปัญหาเรื่องของการต้องกรอกที่อยู่ทุกครั้งในการสั่งซื้อ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายใช่ไหมครับพี่ๆ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าลืมเข้าไปบันทึกที่อยู่กันนะครับ